หลังจากที่พวกเรารอคอยมากว่า 8 ปีเต็มนะครับ และแล้ววันนี้ก็มาถึงในวันที่ปู่ทำตามสัญญา Nintendo ได้เปิดเผยโฉมหน้าของ Nintendo Switch 2 หรือว่าใครๆก็เรียก Nintendo Switch Pro ซึ่งจริงๆผมก็รู้สึกแบบนั้นนะ ซึ่งหลายคนที่เป็นแฟนเกมนี้น่าจะตื่นเต้นกันแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Nintendo Switch 2 กัน แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศนะรอผมแป๊บหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะคุยกันถึงเรื่องของ Nintendo Switch 2 นะครับผม และเหมือนเดิมตามธรรมเนียมนะครับ เรื่องราวที่เพื่อนได้รับชมรับฟังหลังจากนี้ก็ถือซะว่าเป็นเรื่องเล่าไร้สาระจากคนใจหยาบนะครับ ก็ถือซะว่าฟังเพลินๆ ฟังเอาสนุก ฟังเอาเฮฮาแล้วกันนะ แล้วก็ขอให้เพื่อนเปิดใจให้กว้างนะครับ และคิดซะว่าเป็นเรื่องราวฟังเพลินๆในระหว่างที่คนกำลังขับรถกลับบ้านนะครับกำลังรถติดหรือว่ากำลังทำงานอยู่ หรือว่ากำลังทำอะไรก็ตามที่สามารถเอาผมเข้าไปเป็นเพื่อนคุยของคุณได้นะครับ และเราเข้าสู่เนื้อหาหลักกันเลยครับผม เมื่อวันที่ วันพฤหัสที่แล้ว เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ ช่วงเวลาประมาณน่าจะ 3-4 ทุ่มนะครับ ก็คือ Nintendo เขาประกาศว่าเขาจะเปิดตัวแล้วก็มีการอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ Nintendo Switch 2 ใช่ไหมทุกคนก็ตื่นเต้นกันแล้วปรากฏว่าเขาก็ทำจริงๆเว้ยก็คือมีการเปิดตัวจริงๆนะ น่าจะประมาณ 4 ทุ่มมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือเร็วกว่านั้นนี่แหละ ก็เป็นว่าเราได้เห็นโฉมหน้าของ Nintendo Switch 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ อย่างแรกเลยผมขอทวนให้เพื่อนทราบนิดนึงว่าสเปคมันแบบว่าเอาจริงๆเลยนะแว็บแรกที่ผมเห็นผมก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรมากนะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะ <laughs> ที่มันจะต้องอัปเกรดอะไรมาแบบนี้ แล้วก็รูปลักษณ์มันค่อนข้างจะพูดจริงๆมันก็คือเหมือน Nintendo Switch ธรรมดาเลยอะแต่คือมันมีความแบบ Pro ขึ้นมา ซึ่ง คือเขาจะเรียก Nintendo Switch Pro เลยก็ได้อะแต่ผมคิดว่ามันเดี๋ยวมันจะไปทับเส้นกับ PlayStation ไงเข้าใจไหมก็อ่ะ Nintendo Switch 2 แล้วกัน เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกันนะวิธีการตั้งชื่อทำการตลาดของทาง PlayStation เขาก็จะเป็น Play 1 Play 2 Play 3 แล้วก็ใส่เรื่อง Pro เรื่อง Slim อะไรเข้าไปใช่ไหมแต่ Nintendo เนี่ยเขาจะตั้งชื่อเครื่องคอนโซลเขาต่างหากเลยนะครับ ตามรูปแบบวิธีการใช้งานของมัน เพราะว่าเขาก็จะประดิษฐ์เครื่องที่ไม่ได้เน้นแค่เรื่องของการมาเล่นเกมเว้ยเขาจะเหมือนขายประสบการณ์ในการเล่นในรูปแบบใหม่ๆ ที่เขาคิดค้นขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนเป็นเกมบอยก็คือมันเครื่องมันเล็กมันพกพาใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ทำเป็น Nintendo Portable ไม่ใช่ก็คือเป็น Game Boy แล้วก็เป็น Game Boy Advance Game Boy Color ตามสิ่งที่เครื่องมันทำได้ใส่มาเรื่อยๆนะ แล้วก็มาอย่างNintendo DS DS นี่ก็มันก็คือ Dual Screen ถูกว่ามันพับจอได้ เขาก็ตั้งชื่อตามสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของเครื่องเขาไปเรื่อยๆ จนมาถึงเครื่อง Wii แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันเป็นเครื่อง Switch ซึ่งมันชื่อ Switch เพราะว่ามันแบบมันสลับเล่นเสียบ dock อะไรได้นะ มีการถอด Joy-Con อะไรได้อะไรแบบนี้ ซึ่งก็พอมาอันนี้เนี่ยมันก็เป็น Nintendo Switch 2 หรือต่างชาติบางคนเรียก Nintendo Switch Pro ที่ผมบอกเอาไว้ สิ่งที่เราจะได้คือจอ OLED ขนาดใหญ่ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจอ OLED เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีของจอนะเพื่อนๆ มันไม่ใช่แปลว่าใส่มาแล้วมันจะมีผลเกี่ยวกับการแสดงผลที่เป็น HD เป็น4K 2K อะไรไม่ใช่นะ มันเป็นแค่เทคโนโลยีหนึ่งของจอที่มันทำให้ภาพชัดขึ้นเท่านั้นเอง ซึ่ง เอาตรงๆอย่าง Nintendo Switch ปัจจุบันที่เป็นรุ่น OLED อะเวลาคุณเล่นเป็น handheld เป็นเล่นแบบถือเล่นที่ไม่ได้เสียบ dock เนี่ย มันก็ไม่ได้เป็น Full HD นะ แต่ว่าจอมันชัดมากเพราะว่าเนี่ยแหละเทคโนโลยี OLED นะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะได้ 7 นิ้วนะสำหรับตัวรุ่น OLED ที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ย แต่รอบนี้สำหรับ Nintendo Switch 2 เราได้ 8.4 เว้ย 8.4 นี่ใหญ่มาก ใหญ่มากนะเพื่อนๆ ใหญ่แบบ แม่งเกือบเท่า น่าจะเกือบเท่า iPad mini เลย ผมจำไม่ได้ iPad mini 9 นิ้วหรือ 10 นิ้วนะ แต่ว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรแล้วได้มากับจอ OLED นี่ถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่าถ้าใครได้สัมผัส Nintendo อย่างผมมีรุ่นเครื่องเล็กธรรมดาเนี่ย รุ่นตัวธรรมดา เวลาเล่นนอกบ้านก็ถามว่าจอมันก็ดูพอเล่นได้ แต่ พอเจอแสงสว่างมากๆอะไรต้องบอกจริงๆว่าความชัดอะไรเงี้ยมันลดลงจริงๆเว้ยทีนี้พอ ไปเห็นรุ่น OLED เฮ้ยจอแม่งแบบสีแบบชัดเจนสู้ซ่ามากผมก็ชอบนะ แต่ก็อดใจรอผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวรุ่นใหม่มันก็ยังคงผมคิดว่ามันน่าจะคงเทคโนโลยีนี้ไว้อยู่แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ และแถมเราได้มาถึง 8.4 นิ้วซึ่งใช้ได้เลย แต่ว่าประเด็นที่ผมกังวลมันคือเรื่องแบตเตอรี่ที่ตามมาแล้วก็น้ำหนัก ทีนี้เดี๋ยวต้องดูกันว่าของจริงมันจะประมาณไหนนะครับ ต่อมาที่เจ๋งมากๆก็คือ Joy-Con มันเป็นแม่เหล็กไอ้เหี้ยไอ้ Joy-Con เป็นแม่เหล็กเนี่ยโคตรดี เพราะว่าเดิมเนี่ยมันเป็นแบบสไลด์ เดิมตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นแบบสไลด์ถูกปะเนี่ยมันเป็นสไลด์ออกมาอย่างนี้ นะมันจะสไลด์ออกมา ดึงเข้าดึงออกเงี้ยคือมีปัญหามากเพราะว่า เด็กๆจริงๆมันออกแบบมาให้เด็กหน่อยนึงเด็กเล่นใช่ไหมแต่ลูกผมแม่งไม่เคยสไลด์ได้เลยเว้ย แล้วก็มีทีนึงเหมือนเอาเพื่อนมาเล่นแล้วแบบโหมันงัดกันอ่ะจนแบบดีนะผมเห็นก่อนแล้วผมก็เฮ้ยอย่ารีบไปเบรกเอาไว้แล้วก็ไปดึงให้มันต้องกดสลักแล้วมันต้องสไลด์ถูกจังหวะมันค่อนข้างจะอนาล็อกอ่ะแล้วก็ มันเป็นเทคโนโลยีปี 2017 อ่ะไอ้เหี้ย8ปีที่แล้วอ่ะนะแล้วล่าสุดเป็นแม่เหล็กซึ่งผมไม่ได้ตื่นเต้นแต่ผมคิดว่าโอเคมันเหมาะสมที่มันควรเป็นแม่เหล็กตั้งนานแล้วเป็น magnet ซึ่งก็ เทคโนโลยีปัจจุบันหลายๆอย่างแม้แต่บางทีสายชาร์จอ่ะคุณใครมี Mac ผมเคยมีเครื่อง MacBook Pro ตอน 3-4 ปีที่แล้วสายชาร์จแม่งเป็น magnet โคตรดีปัจจุบันเนี่ยพวกรู USB หรือ Type C อะไรพวกนี้มันไม่ได้เป็นหรอกเพราะว่า เขาไม่ได้ออกแบบมาเฉพาะที่จะให้คุณใช้กับสิ่งนั้นเป็นคู่กันนะแต่อย่างตอนนี้สายชาร์จของ MacBook Pro ที่ผมใช้ตอนนั้นมันก็เป็นสายที่ออกแบบมาให้มันใช่ไหมแล้วแบบคุณไม่ต้องไปเอามือไปเสียบให้โดนรูอ่ะซึ่งแม่งสะดวกมากคือไปจี้ใกล้แล้วแม่งดูดปึ๊บเข้าไปเลยซึ่งผมก็คิดนะว่าอะไรที่เป็น magnet อย่างเงี้ยแม่งเจ๋งดีนะแล้วปรากฏว่าเขาก็เอามาใส่ใน Joy-Con ไว้นี่อันนี้ที่ผมชอบเลยนะมันควรจะเป็นอย่างนี้แหละมันทำให้สะดวกขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาสไลด์อะไรเนี่ยคือสะดวกจริงๆเว้ยแล้วก็ขาตั้งนี่ คือมีใครเคยใช้ป่าวะ <laughs> มีคนเคยใช้ขาตั้งไหมเวลาเล่นใครมี Nintendo Switch แล้วเคยมีต้องเอาจอมาตั้งเพื่อเล่นมีเหรอวะ มันมีคนเล่นอย่างนั้นจริงๆเหรอวะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแม่งไม่โอเคเลยแล้วเคยลองด้วยนะ สุดท้ายก็ถ้าจะเล่นมากกว่า1คนแล้วก็เป็นแบบปาร์ตี้อะไรเงี้ย ยังไงแม่งสู้ต่อขึ้นจอไม่ได้อยู่ดีอ่ะผมไม่ได้ใช้ประโยชน์ขาตั้งเลยนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลายๆคนจะใช้กันหรือเปล่า ซึ่งก็มันก็ออกแบบขาตั้งเป็นรูปตัว U เลย ซึ่งเดิมมันจะเป็นแง่งแค่นี้ เนี่ยเดิมมันจะเป็นแง่งออกมาแค่นี้เพื่อนๆ เห็นปะ ซึ่งก็แบบ ไอ้เหี้ยก้องแก๊งมาก ซึ่งผมไม่เคยใช้เลยเว้ย แล้วก็มีบางคนบอกมันเสี่ยงต่อการหักด้วย ก็ไม่แน่ใจว่าจริงไม่จริงนะ คือน่าจะมีคนเคยทำพังจริงๆแล้วอ่ะ แล้วก็ปัจจุบันอันใหม่มันเป็นที่จะออกมาในรุ่น2เนี่ยมันเป็นตัว U ตัว U เต็มตามในรูปที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่เราเห็นในตัวอย่าง คือเขายิงตัวอย่างมาในตอนค่ำของวันพฤหัสนะ แล้วก็ที่ผมสนใจนะ เอาตรงนะ ไม่ใช่เครื่องเว้ย แต่คือผมอยากรู้มันจะปล่อยเกมอะไรมานะครับ เกมเนี่ยสำคัญมากๆกับ Nintendo Switch 2 เพราะว่าจริงๆแล้ว หลักการของการขายอุปกรณ์การเล่นเกมของ Nintendo นะเขาไม่ได้ขายเครื่องเพื่อนๆ คุณสังเกตดูดิว่าอย่างค่ายอื่นเนี่ย Xbox PlayStation เขาจะแข่งกันมาให้มันเจ๋งให้มันแรงให้มัน High End อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะโฆษณาว่าแบบว่าคุณสามารถ enjoy ได้ระดับภาพชัดขนาดนู้นคือขาย performance อะเสร็จแล้วก็ต้องอัพเกมที่มันเป็น Triple A มาขายเพื่อจะให้มันสอดรับกัน เพราะฉะนั้นประสบการณ์ที่คุณจะได้จากเครื่องเกมทั่วๆไปที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันก็คือภาพคมชัดสวยงามส่วนเรื่องของความสนุก story narrative ต่างๆ มันเป็นเรื่องของทีมพัฒนาที่เขาต้องทำมาเพื่อให้เกมขายได้ถูกปะแต่หลักๆ Sony เขาก็จะขายที่ประสิทธิภาพของมัน แต่ว่า Nintendo Switch เนี่ยเขาขายเกมเป็นหลักเว้ยแต่ว่า เอาเครื่องเป็นตัวหับกลางที่จะให้ทุกคนเนี่ย ต้องมีเครื่องของเขาทุกบ้านถึงจะเล่นเกมเขาได้ อันนี้คือเป็นชาติการตลาดที่แม่งผูกขาดแบบชาญฉลาดมากนะ ซึ่งถ้าทำพลาดคือเจ๊งเลย เพราะว่าเครื่องเขาเกมเขาไม่สามารถที่จะหาเล่นที่ไหนได้ ถ้ามันไม่มี potential พอที่จะดึงดูดผู้คนจริงๆ คือจบก็คือกูไม่เล่นของมึงก็ได้ แล้วกูก็ไม่ซื้อเครื่องมึงด้วยอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่า Nintendo สิ่งที่เขาทำได้คือเขาทำให้เกมของเขาเนี่ย ทุกคนแม่งต้องการว่ะ พอทุกคนต้องการเกมของเขาแล้วเนี่ย ไม่มีทางหนีรอดการจะต้องซื้อเครื่อง ทำให้ทุกๆบ้านที่อยากจะเล่นเกม Nintendo Switch ก็ต้องซื้อเครื่องไปด้วยนะครับ เพราะนั้นเครื่องเป็นแค่ตัวผ่าน สิ่งที่เขาอยากจะขายจริงๆให้กับผู้คนนะก็คือเกมของเขา เพราะฉะนั้นเกมที่เราเห็นในตัวอย่างที่ Nintendo ปล่อยออกมามันคือ Mario Kart ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่ามันคือ Mario Kart 9 เว้ยแต่ว่า ภาพก็ผมรู้สึกว่ามันก็ชัดอะแต่ว่า Nintendo Switch ทำภาพแบบเนี้ยMario Kart เนี่ยมันก็เป็นแบบภาพการ์ตูนอย่างนั้นอยู่แล้ว ซึ่งแม่งดูไม่ออกจริงๆว่า Engine มันจะใหม่ มันจะแบบภาพสวยขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพูดต่อในเรื่องของสเปค ที่เขาคาดการณ์กันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะเป็นภาคเสริมของ Kart 8 หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้แต่เอาตรงๆนะ ผมไม่ได้มีปัญหากับการดีไซน์ภาพโมเดลอะไรของเกมใน Nintendo นะเว้ยผมโอเคนะ ผมรับได้นะ คือภาพแม่งไม่ต้องแบบ Unreal Engine อะไรอย่างเงี้ยผมโอเคเลยนะ แต่ว่า ขอแค่ frame rate มันนิ่ง แล้วก็การเล่นมันแบบลื่นไหลอะกว่านี้อะซึ่งเวลาที่ ปัญหาจริงๆมันอยู่ที่ตอนใช้แบบ handheld นะครับ ตอนที่ถือถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ย โอเค OLED ก็คือชัดขึ้นเฉยๆแต่ยังไงก็ตามระบบปฏิบัติการมันยังหน่วงในบางเกมนะ แล้วก็มันทำให้ประสบการณ์มันแบบมันแบบ frame rate มันตก มันภาพมันไม่ได้ ชัด ถูกใจขนาดนั้นอ่ะ มันไม่ได้อยู่ในระดับมาตรฐาน มันจะ drop ลงไปนิดนึง ซึ่งมันทำให้เล่นเกมหลายๆเกมบางเกมไม่ได้เว้ย มันก็เลยกลายเป็นเหมาะกับคุณเล่นมาริโออ่ะพอได้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเล่นในจอเล็กๆแม่งผมอะส่วนตัวผมก็รู้สึกแบบมันอัดอั้นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะ แต่บางคนก็เล่นได้นี่ก็โอเคก็ดีไปนะครับ แต่ปัญหานี้ไม่เกิดขึ้นเวลาต่อ dock ว่ะ เพราะว่าเวลาผมเล่นส่วนมากอย่างผมเล่นโปเกมอน Sword and Shield อะไรมาเนี่ย ผมต่อ dock เนี่ยแม่งภาพถือว่าผมโอเค ผมรับได้นะ เพราะว่ามันพอต่อ dock มันขึ้นเป็น Full HD ไง แล้วก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคแล้วอ่ะอาจจะแค่ ถ้าไม่มีการ drop เลยในเรื่องของ frame rate อะไรเงี้ยทุกอย่างแม่งโอเคแล้วนะ ผมไม่รู้สึกว่าเขาต้องปรับกราฟิกอะไรนะ เพราะว่าใครเล่นเกมปุ๊บใครเล่นเกม Nintendo แล้วอยากอัพกราฟิกบ้างวะ <laughs> มีแค่ Zelda ตอนเล่น Zelda รู้สึกว่าภาพมันน่าจะดีกว่านี้ได้อีกนิดนึง เพราะว่า หลายๆเกมมันก็ทำได้นะครับ หลายๆเกมมันมีบางเกมขึ้นไป 60 ได้นะอยากให้ปรับตรงนี้มากกว่าสำหรับผมนะ เพราะฉะนั้นสเปคที่เขาคาดการณ์กันไว้นะเว้ยสำหรับ GPU และ CPU ของ Nintendo Switch 2 เว้ยซึ่งก็ผมจะไม่อ่านสเปคไอ้พวก NVIDIA อะไรนะ เพราะว่าบางทีอ่านไปคนก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันคือแรงไม่แรงนะ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันเลยดีกว่านะครับ สเปคของ Nintendo Switch 2 นะเพื่อนๆ ถ้าจะต้องเปรียบกับสมมุติว่าเริ่มต้นที่คอมพิวเตอร์เลย สมมุติว่าผมจะเปรียบกับคอมพิวเตอร์ให้เพื่อนๆเห็นชัดเนี่ย มันก็ CPU มันพอๆกับ Ryzen 3 Intel Core i3 อะไรประมาณนี้นะครับ การ์ดจอหรือ GPU ที่อยู่ใน Nintendo Switch 2 ที่กำลังจะออกมาขายเราคิดว่าปีนี้แหละน่าจะเห็นกันนะครับ มันอยู่ประมาณGTX 1050 ถึง 1060 ประมาณนี้นะครับ ก็คือเล่นเกมได้ระดับกลางๆ หรืออาจจะไม่ถึงด้วยนะ อาจจะไม่ถึงเพราะมันเป็นการ สั่งผลิตมาเพื่ออยู่ในเครื่องพกพาแบบนี้โดยเฉพาะนะ เพราะว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ Nintendo Switch เนี่ยเขาวาง position ตัวเองไว้เป็นเครื่องเกมพกพานะเว้ย ไม่ใช่คอนโซลแบบเสียบเล่นกับจอเพื่อจะเป็นคู่แข่งของ PlayStation กับ Xbox อะไรแบบนี้นะ แต่เขามองตัวเองตั้งแต่แรกแล้วนะว่าเป็น handheld เพียงแต่ว่ามันต่อขึ้นจอได้ นึกออกอย่างนี้ดีกว่า หรือนึกไม่ออกก็อารมณ์แบบเหมือน Steam Deck เหมือน ROG Ally อะไรพวกนี้ แล้วกูต่อขึ้นจอได้โดยเสียบ dock ง่ายง่ายๆเลยแบบเบื่อๆก็เดินไปเสียบปุ๊บมันเลยเป็นสวิตช์ไงสวิตช์ขึ้นจอใหญ่ก็ได้ เล่นถือก็ได้ หรือสวิตช์ดึงจอ Joy-Con ออกก็ได้ มันเลยชื่อว่าสวิตช์นะเว้ย ทีนี้ถ้าเทียบกับการเล่นเกมใน Nintendo Switch 2 นะครับ รับรองการ render ที่ดีขึ้นด้วย DLSS และ Ray Tracing คือ Ray Tracing กูว่าไม่มีหรอก อันนี้เขาก็เปรียบเทียบเหมือนตามข่าวลือนะ แต่ว่าแม้จะเป็นเทคโนโลยีการ์ดเดียวกันที่ในคอมมันทำ Ray Tracing ได้ผมเชื่อว่าตอนที่เขาสั่งมาประกอบเป็น Nintendo เขาต้องเอาออก เพราะว่ามันไม่จำเป็นนะ มึงจะเป็น Ray Tracing ใน Nintendo เพื่อเหี้ยอะไรวะ โอเค เพราะว่าหลักๆเนี่ย Nintendo เนี่ยจุดเด่นเลยที่เรื่องของการใช้งานเนี่ย ผมบอกเลยว่าข้อเก่งของเขาเลยนะ คือการจัดการพลังงาน แบตอยู่ได้นานแบบมันเหมาะสมกับภาพด้วยภาพระดับนี้แบตอยู่ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว อันนี้เป็นจุดที่เครื่องพกพาหลังๆ ที่เป็นเครื่องพกพาเล่นเกม PC อ่ะพลาดนะ เพราะว่าเขาพยายามจะแบบมีการปรับได้ถูกไหมมีการปรับภาพสูงภาพต่ำแต่ปรับได้แล้วมึงเล่นได้ชั่วโมงเดียวมึงปรับทำเหี้ยอะไรวะมึงจะออกไปเล่นที่ไหนวะนอกบ้านมึงไปชั่วโมงเดียวมึงเล่นพอไหมกูถามหน่อยถ้าคนที่อยากจะมีเครื่องพกพาไปเล่นเกมนอกบ้านมึงเล่นชั่วโมงเดียวมึงโอเคปะล่ะแล้วสุดท้ายมึงก็ต้องไปควักตังค์ซื้อ power bank เหี้ยอะไรสารพัดหรือไม่ก็ต้องไปหาที่เสียบปลั๊กต่อเล่น ซึ่งมันทำให้คนตัดสินใจได้ยาก เอาจริงถ้าไม่ว่าจะเป็น ROG Ally หรืออะไร MSI อะไรรุ่นหลังๆ ที่แม่งออกมาขาย แม้แต่ตัว Steam Deck เองอะถ้ามันเล่นได้สัก 5 ชั่วโมง up อะแล้วก็โอเค ไม่ต้องปรับต่ำปรับกลางๆอะแต่ไม่ต้องปรับสูงก็ได้ ผมไม่ต้องการกราฟิกเทพอะไร แต่ต้องการเล่นได้นานหน่อยเนี่ย ผมซื้อไปแล้ว เพราะบางทีอย่างเราผมเล่น PoE เล่นแบบเมื่อก่อนเล่น Diablo อะไรเงี้ย ผมว่าคนที่เอาเครื่องเกมไปเล่นนอกบ้านบางทีเขาไม่ได้อยากจะเล่นเกม Triple A อะไรมากเว้ยแต่ก็แค่อยากจะไปแบบเล่นสานต่อจากที่แบบเฮ้ยกูติดเกมนี้อยู่แล้วกูเล่นที่บ้านไม่ได้อะกูขอไปนั่งเล่นตอนรอรถไปนั่งเล่นตอนว่างๆอยู่ข้างนอก หรือแบบรอลูกค้าอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันก็ได้นิดๆหน่อยๆได้สัก 3-4 ชั่วโมงอัพเวลต่ออะไรเงี้ยใครจะไปต้องการภาพแบบโหเหี้ย High Definition 2K อะไรขนาดนั้นนะกูว่ามันไม่จำเป็นนะ ผมว่านะเขาน่าจะต้องตีโจทย์กันใหม่นะ ใครที่อยากจะทำเครื่องพกพานะ อยู่ในระดับภาพจอที่รับได้ ผมว่าโอเคแล้ว เหมือนโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือเนี่ยเครื่องก็ไม่ได้แบบ ไม่ต้องเครื่องแบบ 3-4 หมื่นเป็น iPhone Pro อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเกมมันก็ทำ Full HD ได้ แล้วก็เล่นได้นานด้วย เล่นได้ 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงบางเกมนะ กว่าจะแบตหมดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเกมมือถือมันแบตหมดไม่ใช่เพราะว่าภาพมันสวยมันคมนะเว้ย มันแบตหมดเพราะว่าคุณเปิดไอ้ อินเทอร์เน็ต คุณสังเกตเลยอย่างเวลาคุณเล่นเกมในมือถือแล้วเป็นเกมออนไลน์แบตจะหมดเร็ว คือมันกินแบตจากอินเทอร์เน็ต จากซิมที่ต้องรับเน็ตมาวิ่งอ่ะ ถ้าเล่นเกมออฟไลน์นะเฮียแม่งเกือบอยู่ได้หลายชั่วโมงอ่ะ นี่คือสิ่งที่เก่งมากในโทรศัพท์มือถือที่ทำได้ ซึ่งจริงๆแล้วพวกเกม handheld ต่างๆ ควรทำแบบนี้นะ มันไม่จำเป็นต้องไป มันต้อง adjust ยังไงก็ได้ให้มัน optimize มาสำหรับพกพา แล้วก็ไม่กินแบตเตอรี่ มันถึงจะขายได้แบบ Nintendo นะเว้ย คือ Nintendo เนี่ยพอออกรุ่น 2 มาที่แม่งแบตอึดอะคือแม่งจบเลย แล้วภาพก็ไม่ได้ดีนะเล่นนอกบ้าน แต่ตอนที่ผมติดโปเกมอนผมรู้สึกว่ามันอยู่ในระดับที่รับได้แล้วอะแล้วก็ไปเล่นนอกบ้านก็โอเคอะกูก็เล่นต่อได้อะไรอย่างเงี้ยชิลๆแล้วก็ภาพมันไม่ได้ต้องเวอร์วังอะไรอยู่แล้วอย่างนี้นะ ต่อมาถ้าจะต้องเปรียบสเปค Nintendo Switch 2 ที่กำลังจะออกเนี่ยกับคอนโซลถูกปะมันจะตรงจุดกว่า เพราะถ้าไปเปรียบกับ PC ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นภาพ แต่ว่าที่ผมเปรียบกับ PC ให้ดูเพราะว่าอยากจะได้ให้เห็นเรื่องของ CPU GPU นะ ทีนี้ถ้าเปรียบกับคอนโซลก็ PlayStation เขาบอกว่ามันน่าจะประมาณ PlayStation 4 ไม่เกิน PlayStation 4 ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ มันไม่ควรจะไปมากกว่านั้นอยู่แล้ว ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ได้ต้องการภาพหรือ ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะในตัวเกมนะ ใครๆก็อยากเล่นภาพสวย ภาพลื่น frame rate สูงใช่ไหม แต่คุณคิดดูดีๆ ถ้ามันสเปคโหดมาก ราคาเครื่องเท่าไหร่ 20,000 บวก 30,000 อย่างเงี้ย มันก็ขายยากถูกไหม แล้วแบตเตอรี่อะ เล่น 2 ชั่วโมงแบตหมดคุณโอเคปะล่ะ ไม่โอเคเฮีย แล้วไหนจะ ยุคนี้ต้องมีอินเทอร์เน็ตอีกเกมส่วนมากแม่งออนไลน์ แล้วก็ Nintendo Switch 2 น่าจะมีเกมที่ออนไลน์ได้เข้ามาอีกเยอะอะ ไม่โอเคอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าประมาณ PlayStation 4 กำลังดี แล้วมันมาอยู่ในจอ 8 นิ้ว กำลังดี OLED แล้วมันเป็นเกมของ Nintendo ไม่ใช่เกม PlayStation ไม่ใช่เป็นเกมแบบ Triple A ที่อะไรก็คือเกม Nintendo อ่ะ ภาพมันก็จะเป็นแบบที่ทุกคนรู้อ่ะ ไม่ได้โหดมากอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปถึงขั้น PS4 Pro ผมเข้าใจได้ หรือประมาณ Xbox One แล้วก็ถ้าจะไปเทียบถึงขั้น PlayStation 5 หรือ Xbox Series X ที่เป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ย ยิ่งยากนะครับ คิดว่าไม่ถึงแน่นอน ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีปรับแบบ อย่าง Play 5 มันมีปรับ performance quality ได้ คิดว่า Nintendo ไม่ทำ Nintendo น่าจะเป็นสเปคเดียวไปเลย ซึ่งเนี่ยแหละ หลายคนก็คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณ Play 4 กับ Xbox One นะ ซึ่งก็ย้อนยุคนิดนึง แต่ก็ดีกว่าที่ Nintendo OLED หรือ Nintendo รุ่นธรรมดาเป็นอยู่ตอนนี้นะครับผมอย่างน้อยเนี่ยได้สัก ผมยังกลัวอยู่เลยว่า ผมคิดว่าเขาอาจจะปรับให้มันให้จอแบบถือนะ ปัจจุบันแบบถือมันรันได้สูงสุดแค่ 720 นะครับ แล้วก็ ถ้ามันเป็น HD ได้เป็น Full HD ที่ 1080p ได้แล้ว frame rate ไม่ต่ำกว่า 30 นิ่ง ๆ หรืออาจจะขึ้นไปเกือบ 60 อันนี้รับได้นะสำหรับผมนะ เพราะอย่างที่บอกมันต้องดูด้วยว่าเกมเป็นอะไร ถ้าเป็นเกม Triple A คุณหงุดหงิดแน่นอน แต่ว่ามันเป็นเกมค่าย Nintendo ไง เกม Nintendo ส่วนมากไม่ได้ต้องการแบบ performance โหดอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็รับได้ยิ่งถ้าเขาทำ 1080p ที่ 60 นิ่ง ๆ ได้นี่แม่งโคตรแจ่ม หรืออาจจะเป็น 720 ที่ 60 นิ่ง ๆ ก็ได้ แล้วพอเสียบ dock ขึ้นไปเป็น Full HD ผมว่าทุกคนก็โอเคนะหรืออาจจะเป็นที่เจ๋งกว่านั้นแล้ว คืออันนี้คือขายดีแบบระเบิดแน่นอนคือแบบพกพาอยู่ที่ Full HD แล้วก็เป็น 60 fps นิ่งๆนี่แต่กูว่ายาก เพราะแม่งจะกินแบตแน่นอน น่าจะเล่นได้แบบไม่ถึง 4 ชั่วโมงอะแล้วพอเสียบ dock อาจจะเป็นขึ้นไปอีกเป็นแบบ HDR หรือว่า 2K 60 นิ่ง ๆ อะไรเงี้ย แต่ผมคิดว่าไม่ได้ขนาดนั้น ผมคิดว่ามันน่าจะปรับจากเดิมได้นิดหน่อยก็คือ นั่นแหละ น่าจะแก้ได้แค่เรื่องของ frame rate ที่มันไม่ drop แล้วแบบดีขึ้น แล้วก็ภาพถ้าแบบขณะถืออยู่นะ เป็น Full HD เนี่ยผมว่าแม่งสุดละ ส่วนเสียบจอก็ต้องดูอีกทีว่ามันจะขึ้นไปอาจจะ upscale ไป HDR อะไรขึ้นไปไม่ได้ขึ้นไป 2K 4K อะไรมากก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะเรื่องความละเอียดเนี่ยบางทีจอทีวีแม่งก็หลอกนะเว้ยหลายๆคนเล่น Play 5เนี่ยนึกว่าเล่น 4K อยู่จริงๆแม่งไม่ถึงนะเว้ยแต่ก็เราไม่รู้ไงเป็นเทคโนโลยีของภาพนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องที่คิดว่าน่าจะสำคัญที่สุดที่เพื่อนๆสนใจนอกจากเรื่องสเปคเรื่องอะไรนะมันคือเรื่องของราคาเว้ยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสเปคเกมที่จะออกใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆเผยออกมาเองแหละแต่ว่าทุกคนก็จะต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วมันเท่าไหร่อ่ะมันจะเปิดตัวมากี่บาทเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดตอนที่ Nintendo Switch รุ่นธรรมดาออกมันน่าจะออกมาหมื่นกว่าบาทป่ะตอนเปิดตัวจำไม่ได้นะแล้วก็ราคามันขึ้นตอนที่โควิดมาใช่ไหมขึ้นไป 20,000 30,000 อะไรแบบนี้อันนั้นมันเป็นการขึ้นแบบผิดปกตินะขึ้นตามสถานการณ์ก็เอาเป็นว่าจริงๆราคามันหมื่นกว่าบาทนั่นแหละแล้วล่าสุดตอนนี้น่าจะอยู่ที่มัน 8-9 พันเนี่ยคุณซื้อได้แล้วนะรุ่น OLED น่าจะประมาณหมื่นพัน 12,000อะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจมันก็มีหลายหลายเวอร์ชันอ่ะแล้วก็มีพวกของมือสองอะไรเยอะแยะมากมายนะเอาเป็นว่าตอนนี้มันอยู่หมื่นต้นๆผมคิดว่าถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นในท้องตลาดนะครับในระดับใกล้ๆกันที่บอกเอาไว้ Play 4 ตอนนี้ก็เครื่องไม่ถึงหมื่นถูกไหมแล้วก็ Play 5 มันตัวธรรมดาเนี่ยมันหมื่นกว่าบาทซื้อได้แล้ว <laughs> Play 5 ตอนรุ่นธรรมดาเนี่ยมันหมื่นมันไม่ถึง 20,000 Play 5 ที่ผมซื้อมาวันนั้นมัน 13,000 12,000 กว่าๆด้วยรวมPlayStation Plus 13,000 วันนั้นผมจ่ายไปประมาณ 13,000 ไม่รวมเกม ไม่รวมจอยก็คือ1จอยแต่เป็นรุ่นดิจิตอลนะไม่มีใส่แผ่นถ้าใส่แผ่นรู้สึกจะประมาณ 14,000 15,000 ตีไปว่า Play 5 รุ่นธรรมดาตัวนี้ประมาณ 15,000 แล้วกันแล้วก็รุ่นโปรตอนนี้เท่าไหร่เกือบ 30,000 ถูกปะ 20,000 กว่าดังนั้นราคาที่เป็นเครื่องที่ครองตลาดในด้านคอนโซลตอนนี้ก็อยู่ประมาณไม่เกิน 20,000 หลักๆถ้าเป็นรุ่นโปรออกมาใหม่เกือบ 30,000 ราคาที่เหมาะสมที่ควรจะเป็นก็คือ 12,000 บาทถึง 14,000 หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันก็เท่าๆกับเกือบซื้อ Play 5 ได้เลย เชื่อกูดิต่อให้มันขายสูงกว่า Play 5 นะ สมมติมาถึงไทย 18,000 ก็ขายได้ ถ้าอะไรรู้ป่ะ ถ้าเกมมันดีเว้ยถ้าเกมมันน่าสนใจแล้ว เครื่องอ่ะทุกคนเห็นแล้วก็จะไม่ได้คาดหวังสเปคมากหรอก เพราะว่าปู่เขาไม่ได้เน้นเรื่องนี้อยู่แล้ว คือเขาจะจัดสเปคที่พอจะเล่นเกมของเขาได้ดีอ่ะแค่นั้นเอง แต่เขาไม่ได้ต้องจำเป็นที่จะต้องจัดสเปคให้เทพเพื่อจะโปรโมทแล้วขายแล้วก็ทำเกมดีๆ มาใส่ เพื่อให้มันเข้ากับเครื่องแบบ PlayStation แบบ Xbox คือเขาสามารถจัดสเปคตามเกมที่จะออกมาได้เลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเขาขายเกมเว้ย ดังนั้นผมคาดการณ์นะ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ไม่เกิน 20,000 คิดว่ายังไงก็ไม่น่าจะเกิน แต่คิดว่ามีหมื่นปลาย ไม่มีทางต่ำกว่า 15,000 แน่นอน คิดว่านะ ถ้าทำให้ต่ำกว่า 15,000 ได้นะ ตายกันหมด ระเบิด ขายกันระเบิด กูบอกให้ โดยที่คนแบบบางทีไม่สนด้วยสเปคเป็นยังไง ทีนี้สิ่งที่สำคัญกว่านั้น และน่าจะสำคัญพอๆกับราคาที่ทุกคนจับตามอง สมมติว่าคุณรู้สึกคิดในใจแล้วว่าคุณกูซื้อแน่นอน PlayStation กูซื้อแน่นอน Nintendo Switch 2 คำถามคือมีเกมอะไรจะออกบ้างวะ รอดู ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ขาข้างหนึ่งก้าวไปแล้วว่า เดี๋ยวกูซื้อเลย Day One ออกมา คือผมอยากได้เพราะว่าผมรอเล่น Pokemon Legends ZA ภาคใหม่ซึ่งมันเป็นภาคที่แบบอยู่ในกรุงปารีสนะครับ แล้วเขาบอกว่ามันจะมีการแบบตกแต่งเมืองได้ด้วย กึ่งเกมซิมด้วย บิวเมืองได้จัดแต่งเมือง แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นไอเดียของเกมปัจจุบันอะนะเหมือนเป็นเมืองนึงที่มันเป็น center house ของเราอะแล้วเราก็ออกไปฟาร์มไปทำภารกิจไปตียิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลับมาพัฒนาเมืองอะไรเงี้ย แต่กูขออย่างเดียวคือเฮียไม่เอาภาพแบบ Scarlet Violet อะโคตรเจ็บปวดเลย อันนั้นผม Day One เลยนะ แล้วแม่งแบบขายทิ้งไปแล้วโคตรเซ็งคือผมไม่โอเคเลย รู้สึกแม่งประหลาดไปหมดเลย ทั้งตัวละคร ทั้งภาพ ทั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งแบบ คือต่อจอเล่นก็ง่วงแล้วนะ คือผมไม่เคยเล่นโปเกมอนแล้วหลับนะเว้ย ทั้งจริงมันเป็น RPG ที่บางมุมมองมันน่าเบื่อนะ บางจุดมันแบบต้องฟาร์ม ต้องเวล ต้องวนเดิน นุ่งนิ่ง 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 อยู่เงี้ย แต่ผมไม่เคยหลับเลยนะเว้ย ขณะเล่นหรือง่วงอะไรเงี้ย อาจจะด้วยความชอบ แต่ไอ้เหี้ย Scarlet Violet ผมหลับคาจอย ผมจำได้นอนเล่นบนโซฟาต่อ dock เนี่ย แล้วแบบเหี้ยหลับไปตอนไหนไม่รู้แบบหลับไปเป็นชั่วโมงอ่ะสะดุ้งตื่นมา แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เล่นอีกเลยเว้ย แล้วก็นั่นแหละเนรเทศออกไปจากบ้าน ยิ่งไปกว่านั้นเคยลองเล่นแบบเอาไปนอกบ้านแม่งยิ่งหนักเลยเหี้ยภาพในแบบตอนถือแบบพกพาคือ เล่นไม่ได้เลยนะสำหรับผมนะผมอาจจะเรื่องมากอ่ะบางคนอาจจะเล่นได้นะครับ ก็หวังว่ามันจะทำได้ดีกว่า Scarlet Violet นะครับ แล้วก็ตามภาพตัวอย่างที่เพื่อนเห็นกัน หลายคนคาดเดาว่าจะเป็น Mario Kart 9 Mario Kart เนี่ยเข้าใจนะ ผมเข้าใจว่ามันเป็นเกมที่ย้อมแมวขายอยู่นั่นแหละ ตั้งแต่ภาคเก่ามาแล้วก็มาทำเป็น Deluxe อะไรอย่างเงี้ย ไม่ยอมเปิดตัวภาคใหม่สักที เอาตรงนะ ผมก็เคยได้เล่นนะเว้ย ไอ้ Mario Kart 8 Deluxe ที่มาพร้อมกับ Nintendo Switch เนี่ย เอาจริงแม่งสนุกจริงว่ะตอนแรกผมว่าทำไมคนมันติดอะไรกันวะแล้วมันคือมันโปรโมทมากเลยนะไอ้ Mario Kart เนี่ยแล้วขนาดเกมผ่านมาเป็นไม่รู้กี่ปีแล้วตั้งแต่เครื่องออกอ่ะ มันยังมีคนเล่นอยู่แล้วก็ คือเขาก็ยังมั่นแบบภูมิใจในเกมนี้ของเขาอ่ะนะปู่อ่ะ ผมก็ลองเล่นแล้วแบบเหี้ยแม่งสนุกจริงว่ะเคยเหมือนยืมเพื่อนมาหรืออะไรจำไม่ได้ละมันเพลินจริงนะเล่นสนุกจริงแล้วก็ mechanic อะไรแบบรู้สึกเลยว่ามันอ่ะ แล้วก็รู้สึกติดจริงๆแล้วดังนั้นถ้าเป็น หวังว่ามันจะเป็นภาค 9 ภาคใหม่นะคงจะไม่มีแบบว่าภาค8 plus Deluxe ที่อะไรแล้วนะ นะปู่นะทำภาคใหม่เถอะไหนๆออกเครื่องใหม่แล้วคิดว่าปู่การตลาดปู่น่าจะเก่งสมชื่อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้เตรียมเกมใหม่ไว้เยอะแล้วก็มีข่าวลือว่าจะมี Metroid Prime 4 Beyond ที่เป็นเกมยิงซีรีส์ Metroid ออกมาด้วยนะรวมถึง Super Mario 3D ภาคใหม่Super Mario เนี่ยมันเป็น IP ที่ต้องมาอยู่แล้วนะถ้า Switch 2 ออกอันนี้ไม่นับพวกเกม Family เกมที่น่าจะมาอีกเยอะอาจจะเป็นภาคต่อหรือเป็น IP ใหม่เลยก็ตามเพราะว่าย้ำอีกที Nintendo Switch เขาขายเกมเพื่อนเขาไม่ได้ขายฮาร์ดแวร์นะ ต่อมาก็คือ Red Dead Redemption 2เว้ยมีข่าวลือว่าจะลง Nintendo Switch 2อ่ะลงได้ไหมวะน่าจะลงได้นะเพราะว่า ตอนวันที่ออกมามันลง PS4 ถูกปะ ก็คิดว่าน่าจะไหวอยู่ เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีปี 2025 แล้วไอ้เหี้ย นะปู่ก็อย่าให้มันแบบล้าหลังมากเลย ถ้าออกมาผมก็อยากกลับเล่นเซลดานะเพราะว่าที่สำคัญเลยเพื่อนๆมันเล่นเกมของเครื่องเก่าได้หมดเลยอย่างสมมุติว่า เราเป็นสายเล่นถ้าคอมพิวเตอร์ไม่ต้องพูดถึงมันเล่นได้กันหมดอยู่แล้ว ถ้าเราเป็นสายแบบเล่น PlayStation มามันคุณก็ต้องดูนะบางเกมมันจะต้องมี ให้บอกว่าเล่นเกมของ PS4 ได้ไหมหรือเป็น PS5 อย่างผมมีเครื่อง PS5 เนี่ยเวลาลงเกมมันจะขึ้นโชว์เลยว่าอันนี้เป็นของเวอร์ชัน PS4 อันนี้เป็นของเวอร์ชัน PS5 เพราะฉะนั้นมันก็คือคนละอันกันถูกป่ะแต่อันนี้นะเพื่อนๆ ความเจ๋งของ Nintendo Switch 2 ที่เขาประกาศในตัวอย่างถ้าผมตีความไม่ผิดนะเว้ยมันคือการที่เหมือนคุณเปลี่ยนเครื่องเหมือนคุณอัปเกรดอ่ะเหมือนคุณอัปเกรดคอมซึ่งในฮาร์ดไดรฟ์คุณมีเกมนี้อยู่คุณเคยเล่นเกมนี้ตอนเครื่องสเปคเก่าพอคุณอัพคอมมาคุณเล่นต่อได้เลยแล้ว ภาพก็เปลี่ยนเลยอะสเกลของภาพของระบบของเกมนั้นที่คุณเล่นมันเปลี่ยนเลยแล้วเล่นต่อได้เลยนะคือเขาบอกเลยว่าสามารถเล่นเกมเดิมที่คุณมีใน Account Nintendo ได้ทั้งหมดเหมือนจะเล่นต่อได้เลยแค่เปลี่ยนสเปคขึ้นมา ล็อกอิน Account ของคุณเหมือนเดิมและเล่นต่อได้เลยในเครื่อง Nintendo Switch ตัวใหม่หรือเครื่อง Nintendo Switch 2 หรือ Nintendo Switch Pro นั่นเองซึ่งอันนี้เจ๋งมากๆน่าสนใจมากๆนะใครมีเกมอยู่แล้วที่ดองๆไว้เนี่ยแล้วรู้สึกว่าแบบ performance มันต่ำจังเลยเล่นแล้วรู้สึก frame rate ตกอันนี้เป็นโอกาสอันดีเลยที่จะได้เอากลับมาเล่นนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอยากจะเล่าและอยากจะมานั่งคุยกันเกี่ยวกับ Nintendo Switch 2 นะครับไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่เป็นแฟนปู่เนี่ย จะถูกใจมากน้อยแค่ไหนนะครับยังไงก็มาคอมเมนต์กันแล้วกันว่าคุณจะ Day 1 ไหมหรือว่าคุณจะเป็น Day 1 Phobia <laughs> แบบหลายๆคนที่ตอนนี้กำลังเป็นการไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่อะไรออกมาใหม่เกี่ยวกับวงการเกมนี่แม่งกลัวไปหมดนะ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวของ Nintendo Switch 2 นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็อย่าลืมแบ่งเวลาให้คนที่คุณรักด้วยและรักษาสุขภาพมากๆนะครับผม สนับสนุนผมง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมตอง TALK Control ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความโวกที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม